มันจะไปเตียงนี่ได้เตียง
อะไรนะ
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์ ขอความสันติสุข จงประสบแด่ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ กับผมขอนำท่านเข้าสู่กิจกรรมนะครับ ในงานศึกษาสัมพันธ์ ครั้งที่ สามสิบสอง ณ มัสยิด มุกัรรอมบ้านบางเผาตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณ โอกาสนี้ก็ขอเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่า เรา soft opening ก่อนนะครับ ผมเริ่มเลยอาจารย์ นะ ให้ลูกๆของเราได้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  แสดงได้ร่วมกิจกรรมก่อนนะครับในช่วงหลังจากละหมาดมักริบ อาจารย์ครับ เราเราขึ้นเลยไหม อีกสองนาทีนะโอเคครับก็อีกสองนาที ช่วงหลังละหมาด มักริบนะครับในงานครั้งนี้ครั้งที่ 32 นะครับเราก็จะมีกิจกรรมขั้นเพื่อที่จะให้ ลูกหลานของเรานะครับได้ มีร่วมนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับหลังละหมาดอิชานะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีแขกมีเกียรติ แขกจาก ระดับกลาง และก็ ทราบว่าต่างประเทศก็มาด้วยในมุสลิมจาก พี่น้องเวียดนาม ในชมรมต่างๆนะครับมาเยี่ยมมุกัรรอมบ้านบางเผา ซึ่งตอนนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยดุอานะครับ อาจารย์ว่าไงครับ เรา ให้ลูกหลานของเรา <laughs> นะ โอเคขึ้นเลยครับ นะเรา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 ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็น เพื่อ soft opening เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังละจะเป็น grand opening นะครับเป็นจริง นะครับนี่เป็นกิจกรรมจากนักเรียนโรงเรียนอนุบาล อบตเชิงทะเลองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลซึ่ง โรงเรียนอยู่ที่ที่ไหนจ๊ะที่หาดสุรินทร์ใช่ไหมครับ เอาอยู่ที่ที่ด้านล่างนะครับซอยไป นะครับ ที่เป็นลูกหลานของเรานะครับเด็กก่อนเกณฑ์นะครับ ให้มาเรียนนะครับให้มานอนนะครับที่ ที่ศูนย์นะครับและก็อบตเป็นผู้จ้างนะครับ มีเงินตอบแทนให้นะครับ แล้วเอาลูกหลานของเรามา ดูอาก่อนนอนบ้าง จะทำอะไรจ๊ะ อ่าอ่า อ่าครับอ่านดูอาและก็สุเราะห์ฟาติฮะห์นะครับ ไม่ไม่อ่า เจ้าหน้าที่ครับ พี่ขอไม่ด้วยเพื่อน ขออาจารย์จะเอาแค่นี้กี่ตัว สักสองสาม นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับมุกัรรัมทุกปีนะครับ นะครับเราจะได้ดูอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ใหญ่ข้าวน้ำ มาเยอะเลย ว่าไงกูลงลงก่อนลงก่อนลงก่อน นี่